อยากได้รับความสนใจ อยากได้รับความสนใจ นอนลงเลยอ่ะนอนลงอ่ะนอนลงอ่ะนอนลง อ่ะนอนลง อืม อืม นั่น โอ้โหทำอะไรนะ อ่ะยังไม่มีคนดูเลยลี่ ลี่ยังไม่มีคนดูลี่เลย ฮะ ยังไม่มีคนดูลี่เลย Hi ลี่ทักทายหน่อยเร็ว Hello Thank you Thank you ค่ะ Thank you Thank you Thank you.
ขอเสียงหน่อยสิลิลลี่ แม่ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ Oh, you have a ragdoll? She is a ragdoll. จริงๆลิลลี่ค่ะลิลลี่ ลิลลี่ ลี่ค่ะ ลี่แม่ขอเสียงหน่อยเร็ว ลี่แม่ขอเสียงหน่อยค่ะ <laughs> ขอเสียงหน่อยค่ะ <laughs> อ้าว พี่ซิมบ้าด้วย อ่ะพี่ซิมบ้าก็อยากออกกล้องนะพี่ซิมบ้าเด้อไปไหนนะฮะ เฮ้ย ทักทายค่ะ ทักทาย ฮัลโหล โอ้ Oreo this one name uh, Simba Simba cat the same ragdoll ragdoll cat Lily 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 cat Lily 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 <laughs> ชู ซิมบ้า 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 ฮะซิมบ้า โอ้คิดอ่ะ จริง จริง โอ้โห the same Lily <laughs> โอเค วิลเลียม เยียบ ซิมบ้า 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 ชู ซิมบ้าครับ ค่ะ ว้าว ซิมบ้า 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 โอ้โห เละเละ เละเละ ฮะเละเละ เละเละ เละเละโชว์เสียงหน่อยค่ะ เละเละโชว์เสียงหน่อยค่ะเร็ว เหมียวมาแล้วเหมียวมาแล้ว โอ้โห โอ้ยโอ้ยอาโชว์อาโชว์อายุยืดตูดโชว์สิอ่ะพี่ซิมบ้ายืดโชว์ครับ โอ้พี่ซิมบ้ายืดโชว์แล้ว อ่ะดูเลยดูกระจกดูกระจกอ่ะเฮ้ยถ้าส่องกระจกนะ ส่องกระจกสิ อ่า พี่ซิมบ้าตัวอ้วนตุ๊บเลย พี่ซิมบ้าตัวอ้วนตุ๊บเลยจุ้งจุ้งจุ้งโอ้ย พี่ซิมบ้าอ้วนตุ๊บเลยครับอืมพี่ซิมบ้าอ้วนตุ๊บเลยพุ จุ้ง จุ้ง พี่ซิมบ้าอ้วนตุ๊บเลย อ่ะโชว์พุงหน่อยเดี๋ยวโชว์พุงหน่อยครับโอ้โห โชว์พุง พี่ซิมบ้าโชว์พุง พี่ซิมบ้าโชว์พุงแล้ว จกพุงด้วยอ่ะแม่จกพุงด้วย ครับ อ่ะแม่จกพุงด้วยแล้ว อ่ะจกพุงด้วย อ่ะจกพุงหน่อยสิอ่ะจกพุงหน่อยค่ะ จกพุงหน่อยค่ะเฮ้ยคนหล่อ คนหล่อของแม่ คนหล่อของแม่ ตุ้ม ให้ ให้ให้ ให้ อันไหนดูพี่ลิลลี่สิ อ่ะพี่ลิงอยู่ท่านี้อ่ะแคทวอล์กค่ะ ตุ๊กตาเหรอคะ ตุ๊กตาแมวเหรอคะอ่ะตุ๊กตาแมวเออเออตุ๊กตาแมว นะ ลิลลี่เป็นตุ๊กตาแมว <laughs> อ่า cat modeling cat modeling ค่ะ cat modeling สวัสดีค่ะคุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพบุรุษแห่งแดนมืดสวัสดีค่ะ ทักทายแล้วทักทายพี่ลิลลี่ทักทาย ทักทายกันนะ อืมพี่ลิลลี่ พี่ลิลลี่ ลิลลี่ทักทายหน่อยเร็ว แม่ขอเสียงหน่อยสิ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะทักทายทักทายพี่ๆหน่อยเร็วอ่ะทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยค่ะอุ้ย อ่ะพี่ซิมบ้าทักทายไหนพี่ซิมบ้าทักทายอีกรอบสิ ขอเสียงอีกรอบหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยเลย ขอเสียงหน่อยเร็ว อ่ะแม่ขอเสียงหน่อยสิ วิ่ง พี่ซิมบ้านะพี่ซิมบ้า พี่ซิมบ้าเออพี่ซิมบ้าคะ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณลีคุณเลี่ยมพี่มานรม น้องเป็น น้องเป็นแมวแร็กดอลค่ะ แร็กดอลค่ะ เป็นพี่น้องกันกับลิลลี่ ชื่อซิมบ้ากับลิลลี่ค่ะ เออ โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ตัวจริงก็ธรรมดาค่ะ ไม่ ไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้น <laughs> พูดหืมพิมพ์มาแบบนี้เขินเลยนะคะ <laughs> อ่ะพี่ลิลลี่ พี่ลิลลี่เอ้ยพี่ลิลลี่น่ารักจังเลย พี่ลิลลี่น่ารักจังเลยค่ะ พี่ลิลลี่น่ารักจังเลยค่ะ ไหนแม่ขอดูตาหน่อยสิจะมานอนหลับแล้วเหรอ ฮะ เอ้ย เอ้ย ดูขาดูขา เอ้ยขา เอ้ยขาอะโชว์อะโชว์ อ่ะพี่ลิลลี่ พี่ลิลลี่ขา พี่ลิลลี่ อืมเขาโชว์ โชว์ เอฟ ซี หน่อยค่ะ โชว์แฟนคลับหน่อยค่ะ ฮะ โชว์แฟนคลับหน่อยเร็ว โชว์แฟนคลับหน่อยเร็ว เฮ้ย น่ารักจังเลยค่ะ พี่ลิลลี่น่ารักจังเลยค่ะ ครับผม ว่ายังไงคะโอ้ยพี่ซิมบ้าพี่ซิมบ้า เอานอนเอานอน โอ้โห นอนให้แม่เกาพุงละ นอนให้แม่เกาพุงอีกแล้ว นอนให้แม่เกาพุงอีกแล้ว อืม ครับ ว่ายังไงเหรอ ฮะว่ายังไงครับ นอนให้แม่ เออนอนให้แม่เกาพุง ไป เรามาไลฟ์สดโชว์นะ <laughs> โชว์ความอ้วน โชว์ความอ้วน อุ้ยขอบคุณมากค่ะ คุณสุภาพบุรุษ เดี๋ยวกดติดตามกลับนะคะ โอ้พี่เลี่ยมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปกดติดตามนะคะ ทักทายนะคะ ทักทาย โอ้ยพี่ซิมบ้าทักทายด้วย <laughs> พี่ซิมบ้าทักทายด้วย อ่ะพี่ซิมบ้าทักทายหน่อยเร็ว พี่ซิมบ้าครับ พี่ซิมบ้าครับ ทักทายหน่อยเร็ว เร็ว เร็ว พี่ซิมบ้าทักทายหน่อยเร็ว เฮ้ย ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงคนหล่อหน่อยเร็วอ่ะแม่ขอเสียงคนหล่อหน่อยเร็ว เอาไปไหนจ้ะ อุ้ยอ้อนจังเลย ไปทำอะไรในห้องน้ำ อ่ะพี่ลี่คะพี่ลี่ พี่ลี่ลูก ไปนั่งทำอะไรคะ ไปนั่งทำอะไรคะ เอามาใกล้ๆแม่ เร็ว เร็วเอามาใกล้ๆเร็ว เร็ว มาโชว์ความสวยหน่อยค่ะเร็ว เร็ว มาโชว์ความสวยหน่อยเร็ว โชว์ความสวยหน่อยค่ะ ขอขอขอดูความสวยหน่อยค่ะ สวยไหมพี่ลิลลี่สวยไหม พี่ลิลลี่สวยไหม พี่ลิลลี่สวยไหมคะอ่ะสวยพี่ลิลลี่สวย เออพี่ลิลลี่สวยเนาะ ใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ไหมพี่ใช่ไหมพี่ลิลลี่สวยเนาะ เอ้ยคนสวยคนสวยก็อย่างนี้แหละ อดหลับอดนอนตาดำเลยนะ <laughs> อดหลับอดนอนขอบตาดำเลยนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคนสวย เล่นเยอะก็อย่างนี้แหละขอบตาดำเลย พี่ลี่ขอบตาดำเลยค่ะ ฮะ พี่ลิลลี่ขอบตาดำเลยอ่ะ เฮ้ย อะจ้อง ตุ๊กตาแมวหรือแมวตัวจริงเอ่ย แมวตัวจริง เป็นแมวตัวจริง เอาพี่ซิมบ้ามาโชว์ตัวอีกแล้วอ่ะอ่ะโชว์อ่ะครับโชว์อ่ะ ครับ ครับผม โอ้ยอืม อืม อืมโชว์ความหล่อ โชว์ความหล่อหน่อยครับ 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 อืม หล่อหรืออ้วนก็ไม่รู้เนาะ หล่อหรืออ้วนอ้วนก็ไม่รู้เนาะ อืม อ้าวไปไหนแล้ว โอ้ย พี่ลี่คะ พี่ลี่ พี่ลิลลี่ อ่ะโชว์ให้คนดูหน่อยเร็ว อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะ ลิลี่คะ เฮ้ยลูกสาวแม่นี่เอ้ยลูกสาวแม่นี่เฮ้ยน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะอืมหอมแก้มสักชุดหอมแก้มสักชุด น่ารักไหมคะ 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 อืม น่ารักจริงๆเลย น่ารักจริงๆเลย ดูโมเดลแมวไหมคะ ไปโมเดลลิ่งไหมคะ พี่ลี่ไปโมเดลลิ่งไหมเฮ้ย มีใครเข้ามาดูพี่ลี่ไหม มีใครเข้ามาดูพี่ลี่ไหม หืม อ๋อ ไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ <laughs> พ่อเขาก็อยู่ <laughs> แต่พ่อไม่ชอบออกกล้องค่ะ เลยออกได้แค่แม่กับลูก <laughs> เลยโชว์ความน่ารักของลูกไปค่ะ <laughs> พี่ลิลลี่ เลยโชว์โชว์ลูกกับแมวค่ะ <laughs> สามีเก็บไว้ <laughs> สาสามีไม่ออกกล้อง เก็บสามีไว้ค่ะ <laughs> เป็นสูตรผัวหนึ่งค่ะ <laughs> ลูกหนึ่งผัวหนึ่งค่ะ <laughs> นี่พี่ลิลลี่ค่ะ พี่ลิลลี่ พี่ลี่ค่ะ พี่ลี่ค่ะ โอ้โห พี่ลี่สวยจังเลยเออน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลยค่ะ ทำอย่างนี้น่ารักจังเลยค่ะ พี่ลี่ค่ะ พี่ลี่ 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 หูทวดลมอีกแล้ว พี่ลี่หูทวดลมอีกแล้ว พี่ลิลลี่ เออโชว์ความสวยหน่อยสิคะ พี่ลิลลี่โชว์ความสวยหน่อยเร็วเออ โชว์ความสวยนะคะเออ โชว์ความบ้องแบ้ว โชว์ความบ้องแบ้วของเราเร็ว โชว์ความบ้องแบ้วของเราเร็ว ให้ขอดูหน้าหน่อยสิ <laughs> เอ้ยน่ารักจริงๆจ้ะ น่ารักจริงๆจ้ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้เวลาเล่นเกมไม่มีเลยค่ะ เวลาลูกตื่นนี่ต้องไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้แอบมาตอนลูกหลับค่ะ อุ๊ยอุ๊ย คุณสุภาพบุรุษเป็นทหารเหรอคะ เห็นใส่ชุดทหาร สถานการณ์ที่ไทยเป็นยังไงบ้างคะ แย่ลงหรือว่าดีขึ้นหรือว่ายังไงเอ่ย แต่ถ้าเป็นทหารก็ขอเอาใจช่วยนะคะ พี่ซิมบ้าโชว์ความหล่อหน่อยเร็ว โชว์ความหล่อหน่อยครับ โชว์ความหล่อหน่อยครับ ไม่ไม่ไม่เอากีตาร์ให้เลยไม่เอากีตาร์ให้เลย เอาพี่ลิลลี่พี่ลิลลี่เดินไปไหนคะ พี่ลิลลี่เดินไปไหน อยากเล่นพี่ลิลลี่อยากเล่น มาหาแม่เหรอคะ พี่ลิลลี่มาหาแม่เหรอคะลูก พี่ลิลลี่มาหาแม่แล้ว อ๋อเป็นเกม อ๋อโอเคนึกว่าเป็นทหาร <laughs> อ๋อเล่นเกมอะไรคะ เล่นเกม ฮู้ เฮ้ย คนสวยของแม่ อะคนสวยของแม่ คนสวยของแม่ อ่ะพี่ซิมบ้าด้วยพี่ซิมบ้าด้วย พี่ซิมบ้าคนหล่อของแม่ พี่ซิมบ้าคนหล่อของแม่ครับ อ่ะพี่พี่ลิลลี่นอนใกล้ๆแม่เนาะ พี่ลิลลี่อยู่ข้างๆแม่เด้ พี่พี่ลิลลี่อยู่ข้างๆแม่เลย โชว์โชว์หน้าสวยๆหน่อยสิ โชว์หน้าสวยๆหน่อยเลย เฮ้ยโชว์หน้าสวยๆหน่อยสิ อืมเอาโชว์หน้าสวยๆหน่อยค่ะ พี่ลี่คะพี่ลี่พี่ลี่ เอาพี่ลี่พี่ลิลลี่ โชว์หน้าสวยๆหน่อยสิโชว์หน้าสวยๆหน่อยเร็ว ขอความสวยหน่อยค่ะ โชว์ความสวยหน่อยเร็ว เผื่อมีใครอยากดูความสวยของพี่ลิลลี่เนาะ พี่ซิมบ้าก็อยากได้พี่ซิมบ้าก็อยากได้ความรัก อืมพี่ซิมบ้าก็อิจฉาอืม อืม อืม เอาไงครับ อืมน่ารักจริงๆเลย น่ารักจริงๆเลย <laughs> เออเนาะลืมคิดไป <laughs> เออ <laughs> คุณแม่สมองเบลอก็อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อดหลับอดนอน คุณแม่มือใหม่ค่ะ <laughs> เลยอดหลับอดนอน สมองสมองคิดประมวลไม่ทัน <laughs> อืมหล่อจริงพี่ซิมบ้าของแม่เนี่ยหล่อจริงเลย หนูนอนไม่ได้ค่ะ <laughs> ลูก เออ ลูกตื่นแล้วต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาคุยกัน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว